ตอนนี้ผมมีห้อง Discord ของตัวเองแล้วนะครับผมนะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปจอยในห้อง Discord แล้วก็สามารถกดลิงก์ได้ด้านล่างได้เลยครับผม สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกครั้งหนึงกับเกม DON ครับผมนะ Battle Stadium Dragon Ball Z One Piece และ Naruto นั่นเองครับผมนะ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมในตำนานในเครื่อง Play 2นะครับผม ก็เป็นการนำแอนิเมะที่เป็นตำนาน 3 เรื่องมา crossover กันนะผมนะ ซึ่งผมก็พอรู้วิธีการเล่นอยู่นิดนึงนะฮะผมก็คือเหมือนเกมนี้มันก็ออกแนวคล้ายๆ Super Smash Bros. ครับผมนะ ก็คือเล่นเอาตัวรอดให้เราแบบเลือดเยอะที่สุดอะไรประมาณนี้ครับผมนะและได้คะแนนเนี่ยเหมือนแบบใครคะแนนเยอะสุดก็จะชนะใช่ไหมและการที่เราจะชนะคะแนนแล้วก็คือเราต้องทำ damage ให้ได้มากที่สุดอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งบอกก่อนเลยว่าจริงๆก็อยากเล่นอันนี้เนาะแต่คงจะลงแค่ part เดียวแหละแต่ถ้าหลายๆคนชอบก็จะลง part ต่อไปให้เรามาเล่นแบบนี้กันนะครับผมแล้ววันนี้เราจะมาเล่นแบบนี้กันก่อนนะผมนะแบบสู้กัน ทุกคนสู้กันตัวละคร4ตัว ก็คือจะมีตัวละคร4ตัวผมนะเดี๋ยวปรับนี่เป็นคอมก่อนนะฮะโอเค ซึ่งแต่ละอันก็จะมีแบบการ battle แบบ story mode เพื่อปลดล็อกตัวละครอันนี้คือผมยังไม่ได้ปลดล็อกตัวละครเนาะอ่ะก็คือตัวละครทั้งหมดมันยังไม่มีประมาณไม่น่าจะน้อยขนาดนี้ครับผมนะมันยังจะมีฟรีเซอร์เซลทรัง แล้วก็ จอมมารบูของฝั่งดราก้อนบอลนะฮะของฝั่ง naruto เหมือนจะมีกาละกับล็อกลีที่ผมจำได้อยู่2ตัวนะมีใครอีกไหมอันนี้ผมจำไม่ได้ละ ส่วนทาง one piece ผมจำไม่ได้ว่ะน่าจะมีพวกแบบ ตัวเก่งมาอีกแต่ผมจำไม่ได้แล้วตัวอะไรบ้างแต่ผมจำได้ของดราก้อนบอลนะว่ามันมีขาดอีกหลายตัวเลย นะครับโอเคประมาณนี้มาเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันก่อนนะผมนะเล่นเป็นอะไรดีเป็นโกคูเหรอ หรือเบจิต้าดีเบจิต้าแล้วกันมาเราเล่นเป็นเบจิต้านะปาเบผมปาเบเพิ่งทำคลิปรีวิวมันไปแล้วก็สุ่มไปเลยครับซากุระพิกโกโลแล้วก็ชอปเปอร์ครับผม สุ่มด่านไปเลยโอ้โหเรือซันนี่ด้วยนะแม่ เรือของ one piece ด้วยผมเบจิต้า ซากุระ พิกโกโลแล้วก็ชอปเปอร์ทำไมมันเอียงจังวะชอปเปอร์โอเคมาที่เรือ โอเคเดินปกติครับบล็อกก็กด R L2 อุ้ยอะไร นี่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 โอ้ยปลิวปลิวปลิวใจเย็นเอ้ยหลบมานี่ป๊อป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 โอเคมาป๊อปป๊อปป๊อปโอเควิ่งเข้าไปต่อยต่อยอื้อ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 เออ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 แต่ว่าเราก็จะได้คะแนนเรื่อยๆครับตอนนี้เราตีสังเกตลงบนอุ้ยอุ้ยใจเย็นอุ้ย บล็อกบล็อก มานี่ป๊อปป๊อปป๊อปโอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นอุ้ยอุ้ยอุ้ยลงลงลงเฮ้ยลบลบอะไรซากุระอย่ามายุ่งเอ้ยเฮ้ยโอ้ยปิวปิวมีโล่มีโล่ เอ้ยโอเค Final Flash ไม่โดนเลย แต่เมื่อกี้เราได้ item ทองด้วยเอาพัดมาตีฟาดตีฟาดด้วยพัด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 พิกโลอย่าอย่าอย่าครับอย่าอย่าอย่าเนี่ยครับเราเห็นเวลาข้างล่างครับก็คือเราต้อง survive ให้ได้ มานี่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 ไอ้ไปไหนเอ้าไปไหนไปไหนมากด O เพื่อ Final Flash นี่ตอนนี้เราก็ได้คะแนนเยอะมากไม่เรา burst แล้วนะคือเราสุดยอดครับ ตอนนี้คือสุดยอดมากตอนนี้คือเราอยู่ในร่างนี้แล้วคือคะแนนเราเยอะมากนะจนได้ โหมด burst นี่ป๊อปป๊อปป๊อป ไม่ได้ไม่โดนอย่าทำให้เหนื่อยอย่าทำให้เหนื่อยอย่าทำให้เหนื่อยเกินอย่าทำให้เหนื่อยเกินอะไรชอปเปอร์แม่งได้หนังติ๊กชอปเปอร์แม่งได้หนังติ๊ก เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอออุ้ยกระตุกนี่ครับผมนะ เหมือนแบบอยู่ในจุดอันนึงอ๋อเหมือนเราต่อยจนอีกฝ่ายทำไมเราไม่ได้แล้วใช่ไหม อันนี้มันง่ายไปอ่ะ <laughs> มาเราตัวอื่นกันบ้างดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยเนาะอันนี้อะไรวะเนาะอ๋อนี่จะเป็น control ผมนะ
サイヤ人の王子
เดี๋ยวเรา
ベジータが相手。
ปรับความยากก่อนผมว่ามันง่ายไปว่ะ เมื่อกี้คือแม่งไม่ทำอะไรเลย BGM อันนี้อะไรอะ on off อันนี้ปะอันนี้อะไรวะเนี่ยผมงงมากเลย อันนี้น่าจะเป็นปรับเสียงปะ นี่อะไรวะ on อ่ะอันนี้น่าจะ save ปะอันนี้ save ปะผม แม่ปรับความยากตรงไหนวะเนี่ยเอ้ยเอา option ใหม่ แป๊บนึงอันนี้อะไรอ่ะอ่านไม่ออกเว้ย ข้อเสียคืออ่านไม่ออกครับ โอเคนี่น่าจะ save ปะหรือไง อ่ะลองดู โอเคมาลองอีกรอบ อันนี้คือเหมือนเป็นการตั้งค่าแบบอะไรพิเศษนะผมนะอย่างเช่นแบบ สามารถตั้งค่าให้ได้ว่าไม่มีเวลาจำกัดหรือว่าแบบใช้ท่าไม่ตายได้ไม่จำกัดหรือว่าอะไรอีกนะหรือว่า item ติดตัวอะไรอย่างเงี้ยผมนะก็ผมว่าเล่นแบบปกติดีกว่ามา เมื่อกี้เล่นเบจิต้าไปแล้วมาในเวลาเล่นโกคูครับผม ปรับนี่เป็นคอมก่อนมาเริ่มครับ โอเคผมว่าผมจะเล่นเป็นโกคูบ้างแล้วเราเปลี่ยนซีรีส์บ้างดีกว่าคาคาชิมา แล้วก็สุ่มไปหมดเลยครับมาสุ่มให้หมด เล่นเป็นคาคาชิ คาคาชิ คาคาชิ ซันจิ ซากุระ naruto โอ้โหสิทธิ์จะร้างครูอย่างนั้นเหรอมีสิทธิ์ทั้งสองตัว ไม่มีดราก้อนบอลสักตัวเลยมาเอ้ยเอ้ย โอ้ยอะไรซากุระใจเย็นนี่ อุ้ยปลิวปลิวไหมไม่โดนครับ naruto ล่วงมาแล้วเอ้ยอะไรจ๊ะ พันปักษานี่โอ้ยปลิวล่วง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 เมื่อกี้ naruto มันตก map มานี่ ปุ้งเข้าไปเย็ดเค เย็ดเค โคตรเอาเลย คือต้องเก็บลูกนี้สีแดงไม่ เอ้ยเดี๋ยวบล็อกโอ้ยใจเย็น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  โอ้ นี่ โอ้โหเตะกูปิวเลยเฮ้ย โอ้ซันจิเท้ามึงแรงขนาดนั้นเลยเหรออุ้ยตัวนี้นี่ลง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 เอ้ยเป็นไงล่ะพอเราสามารถเล็งได้นะครับเมื่อตอนที่เราแบบเราออกนอกแบบเราเกิดใหม่บิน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 ได้ โอเคเอ้ยบินบินเกือบไม่ได้พันปักษาปับ ใช่ไหมพันปักษาถูกป่ะไม่เคยดู naruto อาจจะพูดชื่อผิดอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น มานี่ บับเขาให้อุ้ย อย่าเอ้ยได้ตัวใหญ่แล้วเว้ยมา พันปักษาใส่ซากุระเก็บมานี่แล้วก็ต่อยไปนี่ นี่เอ้ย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 อุ้ยหลบ เฮ้ย มานี่เฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหนนี่พันปักษา จะ burst แล้ว burst อุ้ยเร็ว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 เกินอย่าล่วงอย่าล่วงอย่าล่วงเอาไปไหนแล้วไปไหนไปไหนไปไหน นี่นี่ไอ้ขึ้นมาหลบมาครับเอ้ยจบหลบ เออ ปื๊บพันปักษาหลบนี่ ใช่ไหมเมื่อกี้ อ้าว ล่วงหมด naruto เหนื่อย naruto เหนื่อยนี่พันปักษา ชาร์จโอ้ยล่วงกันทั้งคู่เอ้ยซากุระอย่าพึ่ง ซากุระใจเย็นหยิบดาบมา มานี่มานี่มาฟันดาบฉับ ฉับฉับ ฉับ มาพันปักษาโดน ล่วงไปนี่ burst อีกรอบหนึ่ง มาครับ เอ้ยอะไรวะเอาสมบัติมาดิสมบัติ อะไรอะสมบัติเอาสมบัติมาก่อน อะไรพันปักษาก็นี่เราเรียบร้อยหายไปเลย เอามีดมาเอามีดมาเอาดาบมาดาบดาบ ดาบดาบนี่ซับซับนี่แล้วก็ฟุบ มาพันปักษาอีกรอบไปไหนเล่ามานี่ซับ เฮ้ยมันเอากระบองโกคูมานี่เอากระบองโกคูเอาไม่ใช้จะต้องโดนพันปักษาอีกรอบ เอ้ยเอาซันจิล่วง <laughs> ไม่ไงเรา เรียบร้อยล่วงกันหมดครับ รอบนี้เล่นเป็นอะไรดีวะฝั่งของ ไอ้นี่บ้างครับเล่นเป็นซันจิแล้วครับแล้วก็สุ่มมาให้หมดเลยมาสุ่มให้หมดครับ เล่นเป็นซันจิรอบนี้มาถึงฝั่งของ one piece บ้าง เวจิต้าซากุระ เอาไม่เวจิต้า2ตัวล่ะเอ้าสุ่มเวจิต้า2ตัวเฉยเลย เฮ้ยเอาไม่เอาเวจิต้า2ตัวล่ะเฮ้ยไม่หนุกเลยอย่างงี้ อะไรนี่ไงล่ะใช้ขานี่ขาเป็นของสูงนี่ใช้เท้าเอาบับบับบับนี่นี่โอ้โห เฮ้ยถ้าซันจิอย่างแรงอ่ะเอาเวจิต้าตีกันเองครับผมเอ้ยเอาเวจิต้าล่วงไปแล้วหนึ่งโอเคจับท่าอะไรวะจับเอ้ยจับจับจับไม่ควางไป เอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บโอ้อะไรใจเย็นใจเย็นนี่เจอท่าเท้ามีหากะนี่ส้นตีนมีทักโลก <laughs> ล่วงไปเอ้ยแล้วก็มาจับคว้างไปเลยเก็บไก่มาเน่เอาส้นทักโลกโอ้โหไม่ได้โอ้โหแต่ท่าซันจิแม่งแรงมากอะ ในท่าซันจิอย่างเท่นี่แล้วก็เวจิต้าจะตายนี่เป็นไงล่ะโอ้โห โอเร่โอรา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 โอเคเฮ้ยขึ้นมาได้อีกเหรอ มาเอาเท้าไปบับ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 โอ้ยล่วงไปซะเบจิต้าโอ้โหซันจิแม่งโหดอย่างนี้เอง นี่ครับนี่ใช้เท้านี่โอ้ยไอ้ซากุระมันเอาแล้วโอ้โห นี่อะไรอะไรนี่กระบองโกคูนี่ อะไรมานี่นี่เรากระบองโกคูล่วงไปซะ ไอ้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  อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ ไปอุ้ยนี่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 เตะไปล่วงไปอีกตัว โอรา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  อุ้ยอ๋อคือต้องให้อีกฝ่ายมันสีแดงให้หมดนะผมนะเอาดาบไป โอรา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 อุ้ยซันจิแม่งโหดว่ะเรียบร้อยครับผม แดงหมดแล้ว ตีจนหลอดเลือดเราแดงหมด ปรับความยากตรงไหนวะผมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แบบนี้มันง่ายไปนะเนี่ย โอเค นี่ก็เป็นคลิปสั้นๆกับการมาเล่นBattle Stadium DON นะผมนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปBattle Stadium ต่อไปด้วยนะผมนะ ก็โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับนี้ สวัสดีครับผม และอย่าลืมไปเข้า Discord และอย่าลืมไปกดไลค์เพจของเราด้วยล่ะ